สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาให้อาหารปลาที่หน้าสวนพุทรากันค่ะ คลองน้ำที่หน้าสวนพุทราก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งจะมีน้ำหลากล้นออกมานะคะ ตอนแรกเลยคิดว่าปลาในคลองนี้หายไปกับน้ำหมดแล้วนะเนี่ย
ทีนี้มาจิต
แต่พอน้ำลงแล้วปรากฏว่าปลาเยอะกว่าเดิมเลยค่ะ
อุตส่าห์แบบว่า ทิ้งเงียงนะ
แพนก็สงสัยอยู่ว่าปลามาจากไหน น่าจะเป็นปลาธรรมชาติที่มากับน้ำนะคะ ทำให้คลองน้ำของเรานี่ปลาหลากหลายมากยิ่งขึ้น มันก็มีปลาธรรมชาติที่มากับน้ำตอนน้ำล้น รวมถึงปลาที่เราซื้อมาปล่อยช่วงต้นปีด้วยค่ะ พี่จอยบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยอีก เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ พอถึงช่วงหน้าหนาว ช่วงนั้นน้ำก็จะเริ่มแห้งแล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจับปลาขึ้นมาทำกินกันค่ะ ส่วนช่วงนี้นานๆถึงจะมาจับปลาที เพราะว่าปลายังโตไม่เต็มที่ เราก็จะเลี้ยงเข้าไปแบบนี้ก่อนค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศฝนตกที่สวนพุทรามาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ